สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมนนทัศน์ใจจิตนะครับร่วมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันตินะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ Arokaya Variety นะครับวาไรตี้ดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความบันเทิงนะครับแต่จะพาคุณฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราโดยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนนะครับโดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์คลินิกเป็นที่ปรึกษาประจำรายการนะครับทะเลที่สวยงามในประเทศไทยและสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามต่างๆที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะครับคุณผู้ฟังว่าสวยไหมครับน่าจะใช่ถ้าพูดถึงทะเลแล้วก็มองเพียงพื้นผิวทะเลที่สีครามสงบนิ่งเนียนนะครับแต่ถ้าเรามีตาวิเศษที่สามารถมองลงไปถึงก้นทะเลเราอาจจะพบกับภูเขาขยะใต้ทะเลก็ได้กำลังก่อร่างสร้างตัวจากสองมือของมนุษย์อย่างเรานี่แหละนะครับวันนี้ผมมีข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับในหัวข้ออย่าปล่อยให้ขยะแทนที่โลกจะเป็นอย่างไรเราจะมาติดตามพร้อมกันช่วงหน้าครับ
เจ็บในใจต้องมาฟังเรื่องช้ำเธอบอกอยู่ประคองต้องมองเธอมีน้ำตาไม่เป็นไรอย่าไปจำวันช้ำเริ่มใหม่ส่งใจมาอยู่ไม่ไกลตรงนี้ยังมีใครร้ายร้ายเป็นแค่ฝันรักร้าวเรื่องวันนั้น สุดท้ายก็ต้องผ่านไป ลมซบตรงไหล่ฉันรักษาใจที่ช้ำ ไม่ต้องกลัวอะไร เสียใจที่เขาโยนทิ้งยินดีรับครอบครองเป็นรักมือสองก็อยากดูแลใครเห็นเป็นดินทางเขาและในคืนมืดมิดคือดาวสำหรับฉัน เธอเป็นส่วนสำคัญของหัวใจ ต่อให้เป็นเศษดวงใจเขาเอาทิ้งให้เก็บแต่จะมีค่าเกินใครก็ใจฉันเธอประคองช้ำช้ำเธอเก็บทิ้งยิ้มรับคอยปลอบฉัน ให้พ้นให้มันผ่านไป ขอซบตรงตักนั้นรักษาใจให้ฉัน จนผ่านวันร้ายๆเสียใจที่เขาโยนทิ้งยินดีรับครอบครองเป็นรักมือสองก็อยากดูแลใครเห็นเป็นดินจ้างเขาและในคืนมืดมิดคือดาวสำหรับฉัน เธอเป็นส่วนสำคัญของหัวใจ รอยรักเข้ากับฉันรับรู้แค่ตรงนั้น เรื่องไหนไม่ต้องใส่ใจ ลมซบลงกับฉันทิ้งทุกนอนหลับฝัน จนจบวันร้ายๆเสียใจที่เขาโยนทิ้งยินดีรับครอบครองเป็นรักมือสองก็อยากดูแล ที่เห็นเป็นดินหล่นพื้นจะเอาคืนบนฟ้าเป็นดาวที่สดใส คอยส่องให้ฉันค้นเจอหัวใจ
น่าตกใจทีเดียวนะครับกับตัวเลขปริมาณขยะของกรมควบคุมมลพิษนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งพบว่าประเทศไทยมีปริมาณขยะพลาสติกและโฟมมากถึง สองจุดเจ็ด ล้านตันหรือเฉลี่ย เจ็ดพัน ตันต่อวันเลยนะครับแบ่งเป็นขยะพลาสติกร้อยละแปดสิบหรือว่า ห้าพันสามร้อย ตันต่อวันเช่นเดียวกับที่องค์การมหาสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่าผลกระทบของขยะในทะเลทำให้นกทะเลตาย หนึ่ง ล้านตัวต่อปีเพราะว่ากินเศษพลาสติกนะครับซึ่งพลาสติกขนาดเล็กหรือไมโครพลาสติกแล้วก็สารพิษเหล่านั้นเองนะครับปนเปื้อนในห่วงโซ่อาหารของเหล่าสัตว์ทะเลน่าเป็นห่วงทีเดียวนะครับเรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมพร้อมกันดีกว่าครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
ปัญหาขยะทะเลนับว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่อันดับสองของโลกนะครับรองมาจากเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับซึ่งจากผลการสำรวจโดยทีมนักวิจัยมหาวิทยาลัยจอร์เจียในปี สองพัน พันห้าร้อยห้าสิบแปด ระบุว่าประเทศไทยรั้งอันดับ ห้า ของประเทศที่ทิ้งขยะลงทะเลมากที่สุดในโลกนะครับ มองกลับมาที่เมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครนะครับ ที่เต็มไปด้วยผู้คน ตึกรามบ้านช่อง รถยนต์เต็มท้องถนนนะครับ การจราจรเป็นอัมพาต แล้วก็ในช่วงฤดูฝนเนี่ยนะครับ คนกรุงเทพก็แทบจะเดินทางกันไม่ได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าน้ำรอการระบายหรือว่าน้ำขังนั่นเองนะครับ จะนิยามอะไรก็แล้วแต่ แต่ภาวะน้ำท่วมขังเต็มถนนบางแห่งสูงถึง สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ขณะที่ฝนตกเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าฝนตกทั้งวันทั้งคืนติดต่อกันล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับมหานครแห่งนี้นะครับ จากการสำรวจภาวะน้ำท่วมขังในกรุงเทพนะครับ กลับพบขยะจำนวนมากลอยอยู่ในคลองลาดพร้าวนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมกรุงเทพนะครับ เมื่อเกิดฝนตกหนักนะครับ ขยะจะขวางทางระบายน้ำแล้วยังมีคลองหัวลำโพงหลังชุมชนคลองเตยนะครับ ที่มีขยะลอยเกลื่อนเลย ส่วนใหญ่จากกิจกรรมของคนนะครับ แล้วก็เป็นไปได้จะเล็ดลอดลงสู่ทะเลนั่นเองนะครับ เพราะว่าการกำจัดขยะไม่มีประสิทธิภาพนะครับคุณอัญชลีพิพัฒน์วัฒนกุลนะครับ ผู้ประสานงานรณรงค์ด้านทะเลและมหาสมุทรกรีนพีซนะครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ข้อมูลไว้นะครับว่าไม่แปลกครับที่ทำให้กรุงเทพมหานครติดอันดับ หนึ่งในห้า ของการสร้างปริมาณขยะทั้งหมดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ลดปริมาณขยะมนุษย์คงต้องไปอยู่ดาวอังคารนะครับ ดอกเตอร์ณัฐพงษ์นิธิอุทัยนะครับ อาจารย์ภาควิชาเทคโนโลยียางและโพลิเมอร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับวิทยาเขตปัตตานี และก็ตัวแทนกลุ่ม Trash Hero ปัตตานีนะครับ หรือกลุ่มผู้พิทักษ์ขยะแห่งชายหาดปัตตานี บอกเรานะครับว่าปัญหาขยะเป็นปัญหาระดับโลก ถ้าเราจัดการไม่ได้เราอาจจะต้องย้ายไปอยู่บนดาวอังคารแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราไม่มีศักยภาพในการเก็บขยะใต้ทะเลนะครับจากการลงมือเก็บขยะของกลุ่มพิทักษ์ขยะประเทศไทยในช่วง สาม เดือนแรกที่รวมตัวการเก็บขยะทะเลนะครับ วันละ สี่ ชั่วโมง พวกเขาสามารถเก็บขยะทะเลได้ แปดหมื่น กิโลกรัมนะครับ ได้รองเท้า แปดพัน กิโลกรัม ราวๆ หนึ่งแสน ค่านะครับ แถวๆหมู่เกาะลีเป๊ะ เกาะตะรุเตา เกาะอาดังราวี แล้วก็เกาะรอบๆแถวๆนั้นนะครับ แม้จะฟังดูแล้วไกลเกินความเป็นจริงที่เราจะต้องย้ายไปอยู่บนดาวอังคารนะครับ แต่ถ้าเราไม่ลงมือกำจัดขยะหรือว่าจัดการกับขยะหรือลดขยะลงตั้งแต่วันนี้ ดาวโลกของเราก็คงจะถูกแทนที่ด้วยขยะจริงๆนะครับ ช่วงหน้าเรามาฟังกันต่อดีกว่านะครับว่าแบบนี้แล้วเราจะมีวิธีลดขยะหรือว่าช่วยเหลือปัญหานี้อย่างไร อดใจรอสักนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ผมมีเพลงมาฝากคุณผู้ฟังนะครับในช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
ก่อนตะวันจะลาก่อนที่ฟ้าจะเปลี่ยน จะพลิกชะตาทำให้โลกได้เห็น ก่อนชีวิตจะจบ จะไม่ยอมพ่ายแพ้ ให้ธรณีเป็นพยานไว้ ฉันจะสู้โลกไม่เคยจะจดจำคนขี้คลาดวิ่งหนีทิ้งใจให้หมดหวังถ้าในวันนี้หัวใจยังเต้นอยู่ จะกลัวไม่ทำไม จะกลัวไม่ทำไม ฉันพร้อมยอมแลกเดิมพันด้วยชีวิตไม่เคยคิดจะยอมจำนน แต่จะสู้สุดใจที่มีโว้มันคือเดิมพันที่วางด้วยศักดิ์ศรี นาทีสุดท้ายจะเป็นยังไง จะเผชิญมันไปให้รู้กันจะสู้ให้โลกจะรึกว่าใครทำให้มีความหมายให้ได้มีวันพรุ่งนี้ หากความกลัวทั้งหมด ด้วยความกล้า เหนื่อยแค่ไหน จะไม่ยอมหยุดยั้ง เสี่ยงแค่ไหนก็ตามโชคชะตาคิดไว้ ด้วยมือเราเองจนถึงวันสุดท้ายย้ำในใจ โลกไม่เคยจะจดจำคนขี้ขลาดวิ่งหนีทิ้งใจให้หมดหวังถ้าในวันนี้หัวใจยังเต้นอยู่ จะกลัวไม่ทำไม จะกลัวไม่ทำไม ฉันพร้อมยอมแลกเดิมพันด้วยชีวิตไม่เคยคิดจะยอมจำนน แต่จะสู้สุดใจที่มีโว้มันคือเดิมพันที่วางด้วยศักดิ์ศรี นาทีสุดท้ายจะเป็นยังไง จะเผชิญมันไปให้รู้กันจะสู้ให้โลกจะรึกว่าใครทำให้มีความหมายให้ได้มี
วันพรุ่งนี้ ท่ามกลางพายุร้ายตราบที่เรายังสู้ สมรภูมิสุดท้าย สู้ไฟฟ้าเท่าไร ท่ามกลางพายุจะไปให้เธอ ชัยชนะ นี่คือเดิมพันที่วางด้วยชีวิต ไม่เคยคิดจะยอมจำนน แต่จะสู้สุดใจที่มีโว มันคือเดิมพันที่วางด้วยศักดิ์ศรี นาทีสุดท้ายจะเป็นยังไง จะมาเชิญมันไปให้รู้กัน ฉันพร้อมยอมแลกเดิมพันในชีวิต ไม่เคยคิดจะยอมจำนน แต่จะสู้สุดใจที่มี มันคือเดิมพันที่วางในศักดิ์ศรี จนนาทีสุดท้ายจะมาเชิญมันไปให้รู้กันจะสู้ให้โลกจะเรียกว่าใครในสมรภูมิสุดท้ายให้ได้มีวันพรุ่งนี้
มีคำกล่าวว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับสงครามกับปัญหาในชีวิตของเราก็ยังไม่จบเช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณผู้ฟังยังสู้อยู่ถ้าคุณฟังไม่รู้จะหากำลังใจจากไหนผมและทีมงานเสียงสันติและองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับขอให้บทเพลงสมรภูมิสุดท้ายบทเพลงของสงกรานต์ The Voice เพลงนี้ส่งกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับกลับมาที่วิธีลดขยะที่ค้างไว้ในช่วงที่แล้วกันต่อดีกว่านะครับคุณผู้ฟังวิธีแรกกันเลยดีกว่านะครับง่ายๆคือกลับมาใช้ซ้ำลดปริมาณขยะล้นนะครับแนวทางการแก้ปัญหาที่เราทุกคนสามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้เลยคือการปฏิเสธไม่รับถุงพลาสติกไม่รับหลอดกลับมาใช้ซ้ำด้วยหลักวิธีการง่ายๆอย่าง เจ็ด อาร์ นะครับคือ reduce นะครับการลดใช้ลดสร้างลดทิ้งนะครับลดการสร้างขยะที่เป็นภาระต่อโลกนั่นเองนะครับ reuse ใช้ซ้ำให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ recycle นะครับหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่นะครับโดยการแยกขยะให้ถูกประเภทนั่นเองนะครับโดยการแยกขยะให้ถูกประเภทนะครับเพื่อที่จะสามารถนำไปแปรรูปนำกลับมาใช้ใหม่ได้นั่นเองนะครับ refuse นะครับปฏิเสธบรรจุภัณฑ์สร้างมลพิษทุกรูปแบบไม่ใช้กล่องโฟมหรือว่ากล่องพลาสติกที่ใช้ได้เพียงครั้งเดียวนะครับแล้วก็ Rethink ครับคุณฟังคือคิดให้ดีก่อนใช้และคิดให้ดีก่อนทิ้งทุกครั้งด้วยนะครับ Repair ครับคุณฟังนำเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียไปซ่อมแทนการซื้อใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็ Return ด้วยนะครับอุดหนุนสินค้าส่งคืนต้นทางนะครับหมุนเวียนบรรจุภัณฑ์ให้สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้หลายครั้งนะครับอาจจะมีวิธีอย่างนี้นะครับคือขวดเดียวแก้วเดิมนะครับพกแก้วหรือว่าขวดประจำตัวแทนการใช้ภาชนะครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งนะครับมาเป็นคู่พกตะเกียบหรือว่าช้อนส้อมมาเองเพื่อไม่ใช้อุปกรณ์ที่พร้อมจะทิ้งได้นะครับหรือว่าจะชวนคนรอบตัวเนี่ยมาร่วมกันลดขยะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะครับรวมถึงหลอดนะครับปฏิเสธการรับหลอดพลาสติกใช้แล้วทิ้งนะครับพกหลอดที่สามารถล้างเองได้ก็จะเป็นการดีนะครับแล้วก็ไม่รับถุงนะครับก็ไปช้อปปิ้งก็ใช้ถุงผ้าหรือว่านำถุงพลาสติกจากบ้านมาเองอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็บอกต่อเมื่อเจอร้านค้าพยายามลดขยะแล้วก็ช่วยอุดหนุนให้กรีนต่อไปด้วยนะครับแล้วก็หลัก เจ็ด อาร์ ที่ผมบอกนะครับ Reduce Reuse Recycle Refuse Rethink Repair แล้วก็ Return ด้วยนะครับการแก้ปัญหาเรื่องขยะที่สำคัญก็เริ่มต้นจากตัวเรานะครับลดการใช้หลอดหรือว่าขวดพลาสติกเพราะว่าหลอดหนึ่งหลอดเนี่ยใช้เวลากว่าหนึ่งร้อยปีในการย่อยสลายนะครับขณะที่ขวดพลาสติกเนี่ยใช้เวลานานกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ปีในการย่อยสลายนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังเคยนับไหมครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราสร้างขยะไปกี่ชิ้นนะครับเพียงแค่ลดไม่สร้างเพิ่มนะครับตัวเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการลดพื้นที่ขยะลงได้แล้วนะครับไม่ต้องรอใครบอกให้เปลี่ยนแปลงสองมือของเรานี่แหละนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของเราร่วมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพและเว็บไซต์ greenery dot org มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ดูเมฆฝนที่กำลังมาบนท้องฟ้า ดูเวลาก็ตอนเย็นๆวันธรรมดา โอ้เธอจะเปียกฝนอยู่ไหนหรือเปล่า อืม ไม่รู้ว่าเธอทำอะไรเป็นยังไง อยู่ที่ไหนจะไปที่ไหนกันอะไรหรือยังไม่รู้ว่าเธอจะอยู่กับใครหรือเปล่า เป็นเพราะว่าฉันยังคงเป็นห่วง ในวันที่เราต้องไกลต้องห่าง เป็นเพราะฉันรู้ว่าเธอไม่มีทางกลับมา เธออยู่ตรงนั้น มีใครดูแลเธอหรือเปล่า คนคนนั้นก็ทำได้ดีเท่าฉันไหม เพราะฉันคิดถึงเพียงเธอเสมอแม้ว่าเวลาจะนานเท่าไหร เธอยังคงอยู่ในหัวใจ เธออยู่ตรงนั้น เธอเคยรู้สึกเหงาบ้างหรือเปล่า และตอนนั้นมันทำเธอคิดถึงฉันไหม หากไม่มีกันอีกต่อไป ไม่รู้จะเป็นอย่างไร แต่รู้ไหม ฉันคิดถึงเธอ บ่ายวันนั้นยังมีเธออยู่กับฉันบนถนนในวันที่ฝนโปรยปลายอ้อมดูคล้ายๆกับตอนนี้เลย ในวันนี้ก็ไม่รู้เธออยู่ไหนทำอะไรเธออยู่กับใครฉันนั้นก็ไม่รู้เลยโอ้เธอจะคิดถึงฉันบ้างไหมเธอ เป็นเพราะว่าฉันยังคงเป็นห่วง ในวันที่เราต้องไกลต้องห่างแม้วันนี้ใจฉันเองก็รู้ดีว่าไม่มีทางที่เธอจะกลับมาเป็นเพราะว่าฉันยังคิดถึงใจยังคิดถึงยังเป็นเหมือนเดิมตั้งแต่วันที่เธอไปแต่ว่าที่ตรงนั้น ที่ที่ไม่มีฉันเป็นอย่างไร เธออยู่ตรงนั้น มีใครดูแลเธอหรือเปล่า คนคนนั้นเขาทำได้ดีดูฉันไหมเพราะฉันคิดถึงเพียงเธอเสมอแม้ว่าเวลาจะนานเท่าไหร เธอยังคงอยู่ในหัวใจ เธออยู่ตรงนั้น เธอเคยรู้สึกเหงาบ้างหรือเปล่า และตอนนั้นมันทำเธอคิดถึงฉันไหม หากไม่มีกันอีกต่อไป ไม่รู้จะเป็นอย่างไร แต่รู้ไหม ฉันคิดถึงเธอ แต่ ว่าที่ตรงนั้น ที่ที่ไม่มีฉันเป็นอย่างไร เธออยู่ตรงนั้น มีใคร ดูแลเธอหรือเปล่า อยากจะรู้ว่าเธอจะคิดถึงฉันไหม หากไม่มีกันอีกต่อไป ไม่รู้จะเป็นอย่างไร แต่ฉันไม่เคยเปลี่ยนไป แม้จะนานเท่าไร โปรดรู้ไว้ว่าฉันคิดถึงเธอ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังครับทางรายการของเรามีหนังสือเล่มเล็กๆนะครับที่จะทำให้เรารู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับซึ่งนั่นอาจจะทำให้คุณผู้ฟังพบกับคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเราก็ยังมีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่ติดต่อเรามาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 หรือที่อีเมลนะครับ วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี และทางโทรศัพท์นะครับที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ นะครับและตอนนี้นะครับท่านสามารถเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ออนไลน์ได้แล้วนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สตัดดี้ ดอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี และสามารถแอดไลน์เพื่อรับข่าวสารจากเสียงสันติได้นะครับที่ ไลน์ Official Account ที่ แอท Voice of Peace ก็อย่าลืมแอดมาเป็นเพื่อนกับเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับขอทิ้งท้ายด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่ว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์พระเจ้าทรงรักเราทั้งหลายทุกๆคนนะครับจนได้ประทานลูกของพระองค์คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามาตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่โทษความผิดบาปของเราทุกๆคนและเพื่อให้เราได้กลับคืนดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างเรามาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
เมื่ออยู่กลางทะเลที่น่ากลัว คลื่นลมก็มากมาย ไม่เห็นอะไร หากพระองค์ชวนเราให้ก้าวไป ก้าวพ้นจากเรื่องนี้ เราจะเดินไปบนคลื่นและลม ด้วยความเชื่อที่มี ไปหาพระองค์ ไม่ต้องกลัวเมื่อใจเชื่อมั่นคง พระองค์เปิดหนทางไป จะไว้ทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ทรงเพิ่มให้เกิดผลอย่างมากมาย ป่าวร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จะร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง ไม่เคยมีอะไรที่ยากเกิน พระองค์จะเปิดทาง แค่ไว้วางใจ ให้ชีวิตเป็นพรหลั่งไหลไป ให้คนสรรเสริญพระนาม โอ้ จะไว้ทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ทรงเพิ่มให้เกิดผลอย่างมากมายป่าวร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จะร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง ป่าวร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จะร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง